เปเล่เปเล่โรนัลโดยิงให้เรียบร้อยครับ โรนัลโดเรียบร้อยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกองหน้าคู่โรนัลโด้ R9 กับคริสเตียโนโรนัลโด้นะครับ จากแฟนบอลขอมาครับ อันนี้ครับโรนัลโด้ R9 ครับ ก็จัดให้นะครับ ยืนคู่กันกับคริสเตียโนโรนัลโด้ฮะนี่ฮะโรนัลโด้โฉมหน้าของโรนัลโด้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมจริงเลยนะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา จัดให้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้กองหน้าคู่เราโรนัลโดกับโรนัลโดครับปะทะกับบราซิลนะครับบราซิลเราก็จะมีเลอาเบนเซม่าเป็นกองหน้าส่วนของเราก็โรนัลโด R9 กับโรนัลโดคริสเตียโนนะครับกองหน้าคู่อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบนะครับฝั่งบราซิลนะครับจะได้เคลียร์บอลก่อนนะครับให้กับซีซ่า รอยคินอย่างนี้ก็โดนแย่งบอลครับจังหวะนี้โอ้โหยังเก็บไว้ได้ครับไปครับโอ้โหฟาวอะไรครับชานฝั่งบราซิลได้ฟาวครับ เปิดเข้ามาเอาเปิดเล่นสั้นให้กับรอยคีนครับหลังจากนั้นโอ้โหจังหวะนี้เปิดหรือไม่เปิดเข้ามาแล้วก็จังหวะนี้โอ้โหเคลียร์ไว้ได้ครับบาลานเปเล่โรนัลโด R9 ได้บอลครับจังหวะนี้โอ้โหสวยงามครับจังหวะนี้ครับเลี้ยงจี้มาคนเดียวครับจังหวะนี้เห็นช่องแล้วจังหวะให้เปิดโรนัลโดเรียบร้อยครับโอ้โห1-0ครับโอ้ขึ้นนำไปเรียบร้อยแล้วครับท่านพี่โดเราครับโอ้จังหวะนี้ครับใครจะไปเชื่อว่ามันจะหลุดมาอย่างนี้ครับขอภาพช้าครับนี่แหละครับไม่ประกบสักตัวเลยครับจังหวะนี้ให้อย่างนี้ก็สวยงามดีครับแต่มาดูนะครับขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับเขี่ยบอลของบราซิลครับโอ้โหเลเอ้าถึงกับยืนอึ้งเลยครับฝั่งเขาก็เหมือนจะโอ้จังหวะนี้โรนัลโดเล่นเล่นง่ายไปครับโรเบโตคาร์ลอสโอ้โหเสียบอลให้กับซาร่าครับโรนัลโดโอ้โหเปเล่โอ้โหส่งติดอีกเปเล่ได้อีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมโรนัลโดเรียบร้อยครับ2-0ครับโอ้โหจังหวะขุกขิกครับเหมือนฝั่งบราซิลเคลียร์ไม่ดีครับแบบนี้ครับเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยครับโรนัลโดเรามันคมอยู่แล้วนะเคลียร์บอลมาครับบราซิลรอยคีนก็ยังใช้สไตล์เดิมครับยังไงก็ไม่ผ่านครับเพราะฝั่งเราก็โรนัลโดก็มาเจอกับเตโออีกเตโอเคลียร์ได้ไหมเปิดมาอย่างนี้ก็เสร็จบาลานนะครับรอยคีนให้กับโมฮัมเหม็ดซาร่าโหแทงมาจังหวะนี้โอ้ยเกือบทะลุครับ มาอีกแล้วครับบราซิลเพื่อจะตีประตูไข่แตกได้หรือไม่เปิดอีกแล้วครับจังหวะนี้ครับอุ้ยคาซิยัสเซฟไว้ได้ครับโอ้ฟิลิปลามเคลียร์ออกไปครับ ยังได้บอลของบราซิลอยู่ครับจังหวะนี้เอา จังหวะนี้ยังไงครับ โรนัลโดได้บอลส่งให้ซาร่าซาร่าเลี้ยงจี้เข้ามา โอ้โหโดนเบียดโอ้โหเอาตัวรอดได้ครับซาร่าส่งให้กับเปเล่โอ้โหเปเล่ไม่เอาบอลนะจังหวะนี้ครับ ยังไม่เป็นไรครับเรายังได้บอลอยู่ครับ ให้กับรอยคีน ซาร่า ชิงกับรอยคีนครับสวยครับจังหวะนี้ครับ โรนัลโดโอ้โหโรนัลโดโอ้โหโดนดักครับโดนโรเบโตคาร์ลอสดักไว้ครับ ก็ยังเก็บได้บอลครับหมดครึ่งแรกครับ ฝั่งเรอัลมาดริดเรานำไป2-0ครับเดี๋ยวมาเจอกันครึ่งหลังนะครับพักเบรกกันสักครู่หนึ่ง มาครับเขี่ยบอลของเรอัลมาดริดครับ เขี่ยบอลจากซ้ายไปขวาครับ ซาร่าจ่ายให้กับฟิลิปลาม โรนัลโด โอ้โหลูกนี้ ชอบใช้เหลือเกินรอยคิน โรนัลโดจ่ายให้กับโรนัลดินโญ่โรนัลโญ่ตวัดเข้ากลางไม่ได้ครับ เสียบอลครับบราซิล เลเอ้า ก็ยังเสียบอลให้กับเราเหมือนเดิมครับจังหวะนี้ครับอุ้ยโรนัลโดโอ้โหคุกคิกจังหวะนี้ ได้เสร็จซาร่า รอยคินจังหวะนี้โอ้สวยครับจังหวะนี้ครับให้กับโรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ ได้หรือไม่โอ้โหอย่างนี้ เอ้า ยังไม่ได้ครับโรนัลโดโอ้โหเรียบร้อยครับ 3-0ครับโอ้แมตช์นี้มันเหลือเกินครับ ยิงแบบเทน้ำเทท่าเลยครับโอ้ยิงอย่างนี้ครับ โอ้ถูกใจแฟนบอลเหลือเกินครับ ขอบคุณแฟนบอลที่ขอมานะครับ กองหน้าโรนัลโดกับโรนัลโด R9 ครับ ถือว่าเล่นได้ สุดยอดนะครับ เกมนี้ถือว่ามันมากครับแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ ไม่ต้องขออะไรมากนะครับ นี่นะครับ รอบหน้าจะเอาโรนัลโดคู่กับใครก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ จริงๆผมจะบอกว่าโรนัลโด R9 เนี่ยคู่กับใครก็ได้ฮะบอกเลย คือแม่งดีดจัดอะ แล้วแบบเล่นแบบวิ่งแบบไม่หมดนะไม่หมดนะแรงอะแรงเหลือๆคุณดูดิขนาดตัวอื่นอะ สีแดงแล้วอะอย่างโรนัลดินโญ่สีแดงแล้วอะเหนื่อยอะ ผมดูคุณดูโรนัลโดโอ้โหดูทะลุให้กับคริสเตียโนโอ้ซาร่าจังหวะนี้ซาร่าโอ้โห ฟิลิปลามยังได้อยู่ครับโอเคครับออกไปครับ จังหวะนี้ได้ทุ่มของ ฝั่งของเรอัลมาดริดนะ ฟิลิปลามทุ่มให้กับเมสซี่ครับทุ่มเข้ามาด้วยครับนี่ให้ไปเล่โรนัลโดโอ้โหยิงเร็วลูกนี้ เผลอยิงไม่ได้ฮะจังหวะนี้โกเกายังเซฟไว้ได้ครับ ฟิลิปลามเปิดเข้ามาครับโรนัลโดเตรียมโขกหรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยครับมารินี่ครับจังหวะนี้ส้มหล่นครับ พอดีลูกบอลมันเดินมาข้างหน้าพอดีครับกระดอนไปกระดอนนะ สวยงามครับพับช้ามาครับ ฟิลิปลามเปิดเข้ามาแล้ว นี่นะครับจังหวะนี้กระดอนไปกระดอนมาครับโดนเข้าขาพอดีครับเรียบร้อยครับ โรนัลโด R9 เหนื่อยนะครับขอเปลี่ยนตัวครับเมื่อกี้เผลอลืม ไม่ได้ทันกดนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับอย่างนี้ก็ 4-0 แล้วหวานเจี๊ยบแล้วครับ ฝั่งเขาคงท้อแล้วแหละ โอ้ยโรนัลโดโดนโรเบโตคาร์ลอสหงายหลังหงายไส้เลยครับ ให้เขาสักลูกไหม ก็ยังไม่ได้ครับเตโอเคียวไปครับ อันนี้ให้กับ เบเซม่าโอ้โหโรนัลโดโอ้โหอย่างนี้ก็ ใครว่าวิ่งช้าครับช้าก็ช้าจริงแต่ก็ทำประตูได้ครับโอ้โห สุดยอด เอาเรื่องครับโรนัลโดฮะ ก็คงจะหมดเวลาครับแล้วก็น่าจะ 5-0 เลยครับดูจังหวะนี้ครับภาพช้าครับโอ้โห บังไว้เอาไม่อยู่ครับ สวยงามครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ หมดเวลาหรือไม่ครับ จังหวะนี้เขาก็ยังเล่นอยู่ครับ หมดเวลาไปแล้วครับ5-0นะครับ ครบเครื่องเหลือเกินครับพี่โดกับพี่โดครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอแมตช์หน้านะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวกองหน้าโรนัลโด โรนัลโดกับโรนัลโดนะครับตามที่แฟนบอลขอมานะครับ ไปไงเดี๋ยวจัดให้ครับ ฝั่งตรงข้ามกระโดดออกไปแล้วครับ เจอ AI ก็เอาเรื่องอยู่นะ โอเค ไปครับโรนัลโด ฝั่งอาร์เซนอลครับเคลียร์บอลก่อนนะครับ อุ้ยทีนี้แม่ง จ่ายมาเป็นไหลเลยครับอุ้ย โอ้เราเคลียร์ไว้ได้ครับ จังหวะนี้ให้โรนัลโด โรนัลโด R9 เลี้ยงอยู่ครับ ส่งให้พี่โด เปเล่เปเล่โอ้โหเปเล่เปเล่ จังหวะนี้ โอ้ยโดอย่าไปเล่นอะไรของแกวะเนี่ย เล่นงี้เสียลมเลยเนี่ย skill นี้ จะเลิกใช้เนี่ย ยังได้บอลคืนกลับมา ให้กับเปเล่โอ้ย จังหวะนี้ไม่น่าส่งเลยนะ ฝั่ง โรนัลโดเขาก็ได้บอลยิงออกซะเองครับ คาซิยาสให้กับแรมพาไอ้ฟิลิปลามส่งคืนมาครับ เรนันเดส เตโอ ส่งให้ พี่เหยินโอ้โหพี่เหยินแต่บอลยาว ทำไปได้ ฟานเฟอร์ซี่จะแย่งเข้ามาได้ครับ โอ้ยจ่ายบอลเร็วมากครับฝั่งนู้น โอ้ยแม่ง AI แม่งเล่นดีกว่าว่ะมันเล่นดีกว่าคนอีกนะ เราต้องปราบมัน โอ้ยแม่งแซบบอลดีมากเลย เวลาซาร่าเก็บบอล จังหวะนี้ โรนัลโดของบอลก่อน ให้กับ อานาย โอ้โหหงายไส้หงายท้องหงายไส้ครับจังหวะเมื่อกี้ โอ้โห มันไล่บอลไวว่ะ พี่โดเรา โอ้โหหมดครึ่งแรกไปครับยัง0-0นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวว่าครึ่งหลังครับ เราได้บอลแล้วจังหวะนี้ โรนัลโดให้กับเปเล่ซาร่า ลาลานครับมาดินี่ เตโอ จังหวะนี้ให้กลางเปเล่คืนมา อย่าแย่งบอลกันครับโรนัลโดอาร์ไน โมฮัมเหม็ดซาร่า คืนให้กับ เปเล่เปเล่โอ้ยิงให้เรียบร้อยครับนี่ไงครับ ใครบอกว่าไม่มีอะไรครับโรนัลโดครับ โอ้โหนาทีที่54ครับประตูขึ้นแรกครับนำ อาร์เซนอลไป เหมือนจะไม่มีอะไรจังหวะนี้ครับโอ้โหจังหวะนี้จับแล้วแต่งยิงเลยครับยิงซ้ายด้วยครับ ขึ้นนำแล้วครับเรอัลมาดริดนะครับ วันนี้เล่นกองหน้าคู่โรนัลโดกับโรนัลโดครับ ฝั่งตรงข้ามไม่น่าออกไปก่อนเลยครับไม่งั้นมันกว่านี้ครับ บอกเลย ดู โอ้ยจังหวะนี้ skill นี้มัน ไม่ติดเลนไปเปลี่ยนเลนว่ะเฮ้ย ไม่เป็นไร เบนเซม่าอย่าเพิ่งมายังไม่ให้มา โอ้โห ชิงแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ ยังเคลียร์ไว้ได้ครับ ยังเคลียร์โอ้โรนัลโดเอ้ยโรนัลโญ่ ติด เขาก็มีโรนัลโด เปเล่ โอ้ยโอ้ย ไม่ได้ครับจังหวะนี้ ต้องขึงบอลไว้ก่อนครับมันไม่ได้ครับ ไม่ได้ไม่ฝืนครับส่งให้เพื่อนครับ เปเล่ โรนัลโดเรียบร้อยครับเลือดเย็นเหลือเกินลูกนี้2-0ครับ บอกแล้วว่า ไอ้คู่หูนรกแตกนี่ลงเป็นยิงครับ จะว่าไม่เอไอหรือเล่นกับใครก็ เล่นได้หมดอ่ะ อันนี้ไม่ได้ว่าเก่งนะแต่ว่านักเตะมันเล่นดีจริง ขนาดนี้ AI เนี่ยโอ้โห เอาดักได้ครับซาร่าให้กับพี่โดครับพี่โด โอ้โห จังหวะนี้ให้อย่าไม่ฝืนครับ ยังใช้ skill กากๆนี่อยู่เหรอ <laughs> โอเคครับเก็บชัยชนะได้ครับ เพื่อนๆท่านไหนอยากให้ผมรีวิวอะไรก็ คอมเมนต์มาได้ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ